หุ่นพยนต์คืออาวุธจากอาคมโบราณของไทย ไม่ใช่แค่เครื่องป้องกันตัว แต่คือทหารเงา ผู้ถูกสร้างขึ้นจากวิญญาณและเวทดำ เพื่อฆ่าแทนเจ้านาย การสร้างหุ่นพยนต์ต้องใช้วัตถุอาถรรพ์เช่น ดินเจ็ดป่าช้า ไม้ตะเคียนตายพราย หรือกระดูกผีตายโหง และประกอบด้วยคาถาเรียกวิญญาณเข้าสิง เมื่อหุ่นพยนต์ถูกปลุกมันสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยจิตวิญญาณจิตอาฆาตในหุ่นที่จงรักภักดีต่อผู้สร้าง แต่หากอาคมผิดพลาด มันจะหันมาฆ่าผู้สั่งแทน มีเรื่องเล่ามากมายว่าหุ่นพยนต์ถูกสั่งไปฆ่าศัตรูในยามหลับ แค่หุ่นเข้าใกล้ ร่างของเหยื่อก็จะเกิดอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก และตายภายในไม่กี่นาที หากวิญญาณในหุ่นไม่ใช่ผีรับใช้ แต่วิญญาณอาฆาตจากหุ่นตายโหง หุ่นพยนต์จะกลายเป็นหุ่นคลั่ง ไล่ฆ่าทุกอย่างที่เคลื่อนไหวไม่เลือกหน้า วิธีหยุดหุ่นพยนต์มีเพียงอย่างเดียวคือ ต้องปลดอาคมและเผาหุ่นในเปลวไฟ โดยใช้ของบริสุทธิ์เช่นน้ำมนต์จากพระที่ถือศีลครบ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หุ่นพยนต์คือศาสตร์เก่าแก่ที่ยังมีผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบัน มันอาจเป็นผู้คุ้มครอง หรือกลายเป็นยมทูตจากโลกมืด อยู่ที่ว่าผู้ใดใช้ และใช้มันด้วยเจตนาใด หากใครชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าลี้ลับ โปรดติดตามช่องเรื่องเล่าของลุงชิน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ